สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะปิ้ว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 แวะมาส่งความรักให้ทุกคนก่อนค่ะปิ้ววันนี้เราสองคนจะมาเล่นเกมกันค่ะทุกคนเกมที่ว่าก็คือเต้นเตรนทุกคนน่าจะเคยเห็นลูกอมนี้นะคะมันคือลูกอมแฮร์รี่หรือว่าลูกอมที่เป็นสีเดียวกันแล้วก็มีทั้งรสชาติดีแล้วก็ไม่ดีค่ะ
เราจะมาเล่นเกมกันเหรอ
ใช่
ถามพี่ยังเนี่ย
ถามแล้วเธอมานั่งอยู่ตรงนี้ก็ต้องเล่นด้วยกันอยู่แล้ว
ก็แค่ถามว่าเธอจะมาเล่นด้วยกันไหมไม่เห็นถามลูกอมแย่ดีอะไรเออ
ถ้าคนมันจะดวงดีอ่ะไม่ว่าจะยังไงเราก็จะได้กินรสชาติดีๆ
อ๋อ
เออทุกคนเห็นหน้าตรงนี้ไหมนี่คือหน้าของพี่อั๋นค่ะทุกคนไหนทำหน้าอย่างนี้เอะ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 เดี๋ยววันนี้หน้าพี่อั๋นจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเพราะว่าเขาแกล้งเรามาเยอะมามาดูข้างในกันเป็นเตร
สีสันสวยงามนะ
เออสวยเหรอสวย
สวยดิ
สวยก็ได้อ่ะแล้วก็มีอันนี้ให้หมุนแบบเนี้ยกติกาของเราเราจะมีคำถามถ้าใครแพ้ก็จะต้องมาเสี่ยงดวงหมุนอันนี้แล้วก็ต้องหยิบรสเลือกรสเอง
อืม
ว่าจะได้รสดีหรือรสไม่ดีคนชนะก็คือลอยตัวไป
เพราะว่าไม่ว่าจะได้สีไหนก็มีทั้งดีและไม่ดี
ใช่ก็ต้องมาลุ้นอีก
เสี่ยงโคตร
อ่ะใครเริ่มถามคำถามก่อน
เอาเริ่มก่อนเลย
โอเคได้ไหนๆก็เพิ่งเปิดเพจ Facebook แล้วนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนเพจแจ่มใสนะคะทุกคนค่ะเรามีเพจ
อ่า
Facebook แล้วยอดติดตามในเพจตอนนี้เป็นเลขคี่หรือเลขคู่ลงท้ายคะ
ตอนนี้เหรอ
อืม
ไม่อยากกินขี้อ่ะเอาเลขคู่แล้วกัน
อ่ะเลขคู่ถ้าพี่อั๋นตอบถูกเราแพ้ถูกปะ
ใช่
และยอดติดตามคือ
หกร้อยสามสิบสองคนเลขคู่
ฝากทุกคนไปกดติดตามเพจเราด้วยนะคะทุกคนค่ะไปคำถามต่อไปเลย
หมุนหมุน
อ่ะนะ
อ่า
หมุนแล้วนะหนึ่งสองสามอะไรอะสตรอเบอรี่บานาน่าสมูทตี้หรือปลาเน่าอ้ายกินโอ้ยทุกคนขนลุกอะเธอ
อ่า
วิอันนี้มันดูมีเหลืองๆอะเอานี้ดีกว่านี่อันนี้
อืมไม่ดมแล้วเข้าปากเลย
<laughs> เอามือขึ้นมาเอามือขึ้นมาขอบีบมือขอบีบมือขอบีบมือ
เก็บอาการเก็บอาการเนอะปลาเน่าเก็บอาการ
อันนี้คืออร่อยหรือไม่อร่อย
แยกไม่ออกขนาดนั้นเลย
มันเค็มๆเหม็นๆนะได้อยู่อันเนี้ย
ได้ได้แต่ไม่ใช่สตรอเบอรี่บานาน่า
ไม่ใช่
เออมันไม่ใช่อ่ะกลิ่นมันไม่ใช่สตรอเบอรี่บานาน่า แล้วคนบ้าอะไรกินปลาเน่าได้วะ
มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ
ไม่ได้แย่ด้วย ต่อไปคำถามของพี่บ้าง พอแล้ว
มันมันเหม็นอยู่นะอ่ะคำถามว่า
ตอนเนี้ย
เออ
คลิปของเราที่มีวิวมากที่สุด
อ่ะ
คือคลิป
ลองตายดูสักครั้งจะได้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
โอ้โห
ตอบถูก
เปล่านั่นไม่ใช่คำถามนั่นแค่ถามเฉยๆว่าจำได้ใช่ไหม คำถามคำถามคืออะไรวะ เมากินปลา
เธอเธอเมื่อกี้เธอว่าคำถามคำถาม
คำถามคือวิวตอนนี้อยู่ที่ สองจุดแปด หรือ สองจุดเจ็ด ล้าน
อ๋อยากอ่ะ สองจุดแปด
สองจุดแปด นะเอาไปดูเองเลย
เออ
เอามา
มา
สามสองหนึ่งผิว
อะไรอ่ะ
สีอะไรเนี่ย
รสอะไร
จะเป็นรสมัชเมลโล่ปิ้งหรือแมลงเน่า โอ้โห
อ่ะสีอะไรสีอะไรสามเม็ด
มีสามเม็ด
ใช่
ถ้าแย่หมดตายเลยเนี่ยเอาขอลายเยอะๆเลยพี่แน่จริงนี่
ลายเยอะๆต้องอันนี้เปล่าเออ
อันนี้เอาอันไหนอันนี้ฮะ
เออ
โทษทำไมต้องเชื่อด้วยวะเนี่ย
<laughs> มาร์ชเมลโล่ปิ้ง
หรือแมลงเน่า
แมงเหม็น
น้ำเมโลดีดี
จริงเหรอ
น้ำเมโลแน่ๆแมลงเน่าไม่ใช่กลิ่นนี้
จริงเหรอ จริงเหรอ มาร์ชเมลโล่ <laughs> ทำไมเราเลือกให้พี่อั๋นพี่อั๋นได้กินของดีอ่ะ
คนดีคนดี
ไม่ไม่เขาเป็นคนเลือกเมื่อกี้
ไอ้ปลาเน่า
เธอลองชิมอีกอันหนึ่งดิ
ไม่ชิม คำถามต่อไป
<laughs> คำถามต่อไปเหรอสายกระเป๋าไข่มุกของเขามีไข่มุกทั้งหมดกี่เม็ดระหว่างหนึ่ง สิบห้า สอง สิบเจ็ดเม็ด
สิบเจ็ด
ทำไมอ่ะ
นับประจำ
นับประจำด้วยเหรอ
นับมาเลย
ทำไม
สิบเจ็ด
อ่ะลองนับดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดเม็ด
อ่าหมุนเลยจ้า <laughs> หมุน
เป็นป๊อปคอร์นรสเนย
ป๊อปคอร์น แล้วก็
ไข่ขาว
อันนี้แบบรสดีอ่ะ ทุกคนคะเมื่อกี้ที่พี่อั๋นเขาเข้าใจว่าเป็นไข่ขาวอ่ะมันคือไข่เน่านะคะทุกคนเขาข้างตัวเองหยิบเลยหยิบ
อันไหนดีคะ
เอ้ามันดุกดิกหาเธอแล้วเมื่อกี้
ดุกดิกใช่ไหมดุกดิกใช่ไหม
เออ เออ
อย่าไปจับมันยอม ป๊อปคอร์นแสนอร่อย
ถามจริง ถามจริง
คนดีคนดี พี่มากันดวงน้อง
ทำไมอ่ะ
ป๊อปคอร์น
ต่อไปเขาจะไม่ชี้ให้เธอแล้วอ่ะเมื่อกี้เขาก็ชี้ให้เธออ่ะ
คำถามต่อไป
อ่า
พร้อมแล้วนะ
อืม
อันนี้วางอะไรไว้เนี่ยมือถือใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้
อ่ะ
เลขนาทีอ่ะเลขคู่หรือเลขคี่ เลขคู่หรือเลขคี่
เลข เลข
นาฬิกานั้นไม่ตรงไม่ต้องมองนาฬิกานั้นไม่ตรงไม่ต้องมอง
เลข คี
เล่ขคี่พร้อมแล้วทุกคนกดดูปึ้งห้าสิบ
ไหน
ทันทัน
ก็สามทุ่มยี่สิบเอ็ด
เลขนาทีเลขนาที
ยี่สิบเอ็ดอะทุกคนอะดูเดี๋ยวยี่สิบเอ็ดเห็นปะ
ห้าสิบ ไป
โอ้โห
โอ้ยรุ้งสีรุ้งสีรุ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ยนี่อะไรอ่ะ
สีรุ้ง
อันนี้คือรถอะไรเธอ
รถ
โอ๊ยทุกคน
รถผลไม้รวมหรือถุงเท้าเน่า ดีใจดีใจเหรอที่น้ำตาจะไหลดีใจใช่ไหมเดี๋ยวช่วยหา
อยากกินผลไม้รวมอ่ะ
อ่ามาแล้ว
อ่ะอันนี้ดุกดิกอยู่ดุกดิกอยู่เอาเลย
เอาเลยดุกดิกเอ้ยมันกำลังดิ้นเฮ้ยอย่าช้าส่วนใหญ่พวกช้าๆโดนแล้วหนักๆทั้งนั้น
โอ้โหถุงเท้าแน่เลยอ่ะ
ไอ้จมูกดี
อร่อย
อร่อย โอ้ยหอมหอมมากหอมจริงๆอยากรู้แล้ว
ผลไม้ อืม
พูดเลย
อืม
มันมีจริงมากกินถุงเท้าเน่า
คำถามต่อไป
ว่ามา
เขาใช้แป้งเบอร์อะไร
แป้ง
ใช่ให้เลือกระหว่างยี่สิบกับสามสิบอ่ะ
ยี่สิบกับสามสิบก็โถ
เออ
ซื้อให้ประจำตอบไม่ได้ให้รู้ไป
เท่าไหร่
สามสิบไปหยิบมา
ดูเลย ตรุงตุงตุง
ไม่ถูกทั้งคู่เบอร์ยี่สิบเอ็ด เบอร์ยี่สิบเอ็ดทุกคนเบอร์ยี่สิบเอ็ด
ก็ยี่สิบกับสามสิบไง
ก็ไม่ถูกทั้งคู่
ถูก
เอาไปหมุนเลยคนถามโอ้ยไฟของตัวเองยังไม่รู้ เอาไปหมุน อ่ะทุกคนดูยี่สิบเอ็ดหมุน หมุนเลย
โอ้โหอันนี้อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
ทุกคนคะอันบนคือชะเอม
ชะเอม
และสกังขอหมุนใหม่ได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะเจอตัวดุกดิกแล้ว
อ้าวอ้าวดินดิน
เอ อเจอตัวดุกดิกแล้วเราต้องเชื่อใจตัวเองสกังหรือชะเอม
อย่าดมสิ ได้กินเลย
เดี๋ยววันนี้หน้าพี่อั๋นจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเพราะว่าเขาแกล้งเรามาเยอะ เอะเอะเอะ
คำถามต่อไป
อ่ะ
ผู้ติดตามในช่อง YouTube แจ่มใส JS ตอนนี้มีคนตาม สี่จุดหนึ่ง แสนหรือ สี่จุดสอง แสนคน
เขารู้ สี่จุดหนึ่งสอง แสน
สี่จุดหนึ่งสอง ไอเอาแค่ สี่จุดหนึ่ง กับ สี่จุดสองพอสี่จุดหนึ่ง
สี่จุดหนึ่ง
แสนคนเป็นคำตอบที่เอาไปดู
ใช่ ถูกต้องนะคะเพราะว่าดูเช็คมาตลอด
โจสกันยังไม่ทันหายตัวอะไรจะเข้ามาแทรกมา จุยซี่เพ
เออ
กับบูเกอร์
คืออะไร
บูเกอร์
คือ
เก่งภาษาอังกฤษซะด้วย
Google คือ
อ๋อบูเกอร์ไงที่เอาไว้หาว่าอะไรเป็นอะไรอะไรอยู่ที่ไหน
นั่น Google
อ๋อขอโทษเฮ้ยบูเกอร์ไงที่มันมีขนมปังบนล่างแล้วมีเนื้ออยู่ตรงกลางอ่ะ
นั่นเบอร์เกอร์
อ๋อขอโทษ
เฮ้ยบูเกอร์ไงที่มันชอบทำอย่างเงี้ย นั่นบีเกอร์ ไม่ไม่สน
ไม่ไม่ค่อยรู้จักพันหมาขอโทษเจอแล้วทุกคนบูเกอร์มันคือขี้มูกแห้ง อ่ะ สีอะไร
สีเขียว
เขียวมีเม็ด
มันดิ้นดุกดิก
ฮันนะ
อยู่อันเดียวเลยทุกคน
ฮันนะ
ขอทิชชู่ก่อน ขี้มูกเป็นไงรสชาติเป็นไง
อ่ะเดี๋ยวชิมให้ดูก่อนอันหนึ่งไม่รู้แหละอะไรนี่หนึ่งเม็ดกล้าแค่ไหน กิน
โอ๊ยเหม็นมาก เหม็นมากเหม็นเขียว ก็อย่าหันมา ขอร้อง
เฮ้ยอย่างน้อยขี้มูกก็หายไปละเม็ดหนึ่ง
โอเคได้ ทุกคนคะอยากให้เห็นว่าขนลุก
พอขี้มูกเหรอ
หนาวมั้งแม่
ก็แอร์อยู่เนี่ย
พอขี้มูกพอขี้มูกจริงๆคำถามต่อไปไอคลิปเมื่อกี้ที่ถ่ายอ่ะเป็นเลขคี่หรือเลขคู่
เลขคู่ iPhone ส่วนใหญ่ชอบจบเลขคู่ iPhone มันประมวลผลเลขคู่เป็นหลักน้องแปดวินาทีเปะ
น้ำตาจะไหลแล้วอ่ะ
อ่าปันจะโนปันปันปัน
โอ๊ะเจ็บ
เอายังเนี่ยเอายังเนี่ย
เอาแล้วก็ได้เอานี้เลยโคโคนัทกับนมบูด
นมบูด
นมบูดมันก็ยังไหวอยู่สีอะไรเนี่ย
นมบูดก็ไหวเหรอเดี๋ยว
เหมือนโยเกิร์ตไงเธอ
อ๋อคิดแง่บวกถ้าได้กินนมบูดคิดซะว่าเป็นโยเกิร์ต
ทุกคนไม่เคยทำคลิปแล้วเครียดขนาดนี้มาก่อนเลย อ่ะทีเนี้ยไม่มีอะไรดิ้นแล้ว เราจะเลือกด้วยตัวเองทีนี้หลับตา อืม
ไปเลย
อ๋อ
โอ้ยโอ้มันบักแตงโม
โอ้นั่นมันบักจุ่มโอโอ้ลืมน้ำมันบักเผาน้ำหัว คำถามต่อไป
อ่ะ
อืม
พร้อมยัง
พร้อม
เกมเนี้ย
อืม
กี่บาท
โหแล้วพี่อั๋นเป็นคนซื้ออ่ะ
ระหว่างแพงกว่าสองร้อยหรือถูกกว่าสองร้อย
ลูกอมเหรอ
ผมสองร้อยนะเว้ย
แพงกว่าสองร้อยอ่ะ
แพงกว่าสองร้อย
เออ
สนนราคาที่สี่สิบหกบาทครับทุกคน
ไม่ใช่อันนี้ค่าส่งราคาทั้งหมดสองร้อยสามสิบห้าบาทแพงกว่าสองร้อยหมุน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 ติ้วติ้ว
สีชมพู
พีช
พีชหรือบาฟ
เท้าเปล่า
บา
กินเท้าเปล่าเธอ
โอ้ อันนี้แล้วกัน นะ
ไหลเยอะๆเออ
เออลายมันเยอะดิเพราะว่าเท้าส่วนใหญ่มักจะไม่ลายพร้อมยัง
อืม อืม พีชเหรอ โอ้ยหอมมาก
เชื่อสิพีชหอมเชื่อพี่ พีชหอมหอม
เอ๊ะ โอ้
โอ้ย โอ้โห ทุกคน
เปรี้ยวอ่ะมัน
ทุกคนที่ต้นคลิปเราแกะถุงกันมาแล้วสะเทือนกลิ่นกลิ่นหนึ่งขึ้นมามันคือกลิ่นนี้
กิน อ้าย กินโอ้ยทุกคน กล้องมีกลิ่นได้ไหมเนี่ย กินนี้ทุกคนมันก็กินนี้
โอ้ ไม่ต้อง โอ้นี่ไม่ไหว
ไม่เอาแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะทุกคนฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายเธอรักคำว่าเธอขอกอดหน่อย มันเหม็น บ๊ายบาย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตาย